อ่าโอเคนะครับ อ่า มาสเตอร์ share screen แป๊บนะครับ โอเค นะ
งอผิดนะครับถึงถึง
อ่าต่อได้เลยครับ ต่อได้เลยนักเรียน
ถึงแม้ว่าเราจะแตะถึงแต่แต่ก็ผิดนะครับยังยืดแม้หน้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับใครเลยได้เลยไปเลยแล้วแตะเท้าไว้นะครับเอานับสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบแค่นี้เองนะครับไม่ยากเลย อ่ายากไหมครับโอเคไม่ยากนั้นต่อไปท่าที่ยี่สิบหกใช้เบาะเหมือนเดิมนะครับง่ายๆนะครับนั่งลงเหมือนเดิมเลยนะครับคราวนี้นะครับเรากางขาทั้งสองข้างออกเลยนะครับกางขาสองข้างออกเลยนะครับแล้วก็ยืดตัวเข่าอย่างงอเข่าอย่างงอนี้ถ้าเกิดงออย่างนี้ปุ๊บก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผิดท่านะครับไม่ถึงไม่เป็นไรพยายามยืดตัวนะครับแต่มาสเตอร์คิดว่าแต่ละคนพอได้อยู่นะครับเพราะมีความยืดหยุ่นอยู่แล้วบางคนอาจจะไม่เป็นไรเอาเท่าที่ไหวนะครับแต่ขออย่างเดียวคือ เข่าอย่างงอนะครับโอเคนะครับสองมือยืดไปด้านหน้าแบบนี้ให้ตึงนะครับให้ตึงเข่างอนี้ไม่เอานะครับแล้วนับพร้อมกันเนาะยืดลงไปยืดลงไปก่อนเอานับสิบหนึ่ง สอง สาม
เออลองทำดูนะลองทำดู
สี่ ห้า หก
เออ
เจ็ด
หลายๆคนเก่งเว้ยลองทำดูครับลองทำดู
แปด เก้า สิบ
เออ
โอเค นะครับ ง่ายไหมครับท่านี้ท่านี้ไม่ไม่ยากครับง่ายๆนะเป็นการยืดตัวเหมือนกันต่อไปนะครับเป็นท่าที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดไม่ยากเหมือนกันท่ายี่สิบเจ็ดนะครับนั่งอยู่ในเบาะเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนมากจะเป็นท่านั่งนะครับรอบนี้
ทีแรกเรากางขาออกไปแล้วคราวนี้พับขาเข้ามาทั้งสองข้างเอาไปค่ะเอาเท้านะครับประกบกันนะครับเอาเท้าประกบกันดึงเข้าลำตัวดึงเข้ามาดึงเข้ามาให้ตึง
เออ อ่าดึงเข้ามาให้ตึง
ดึงเข้ามานะครับ
นะครับ
ดึงเข้ามาให้ตึงสองมือ
เออเว้ยหลายๆคนทำเก่งเว้ย
จับตรง ตรงนิ้วเท้าไว้นะครับมันดึงเข้ามาดึงให้ตึงนะครับเข่าพยายามอย่างงอแต่ถ้าเกิดไม่ไหวไม่เป็นไรครับอ่าเข่าพยายามอย่าขึ้นมาสูงเกินไปนะครับเอาให้มันเทียบกับพื้นไปเลย
ลองฝึกนะลองฝึกนะยิ่งฝึกยิ่งเก่งครับ
นะครับ อ่าดึงเข้ามาของมาสเตอร์จะแข็งหน่อยนะครับเพราะมาสเตอร์มาสเตอร์จะหลังแข็งนะครับสำหรับเด็กนักเรียนแล้วสบายอยู่แล้วนะครับดึงเข้ามาเสร็จแล้วก้มลงไปให้สุดนะครับของมาสเตอร์หลังแข็งลงลงไม่ลงไม่รอดนะครับแต่นักเรียนน่าจะลงได้อยู่นะครับลงนอนลงไปเลยยิ่งนอนไปเลยก็ยิ่งดีครับเพราะว่าเป็นความอ่อนตัวของแต่ละคนนะครับ ยิ่งลงไปแค่นี้นะครับลงไปอีกนะครับต่อไปนับพร้อมกันนับสิบอ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบโอเค นะครับแค่นี้เอง อ่าเสร็จแล้วนะครับไม่ยากนะครับ
อ่าโอเคครับนักเรียน อ่าโอเคนะครับนักเรียนพอทำได้ไหมครับนักเรียน พอทำได้ไหม อ่าหลายๆคนทำมันจะเห็นนะครับว่าเออพอทำได้อยู่นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่สะดวกไม่เป็นไรเนาะนะครับแล้วก็เกี่ยวกับรับประทานอาหารด้วยเนาะก็ระมัดระวังด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดเรากระโดดโลดเต้นไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะอ้วกเอาเนาะระมัดระวังด้วยนะครับ อ่าโอเคนั้นเดี๋ยวมาสเตอร์เราอบอุ่นร่างกายแล้วนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะเสริมท่าเข้าไปนะครับนั้นเดี๋ยวเราทำพร้อมกันเนาะเหมือนเดิมเลยมาสเตอร์ขอยกเก้าอี้แป๊บนึงนะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเสียงใสเหลือเกิน อ่าโอเค นะครับชูมือซ้ายขึ้นมาจับหัว อ่าเอียงไปทางซ้ายนับสิบเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าต่อไปนะครับมือขวาขึ้นมาครับจับหัวเอียงไปทางขวา นับสิบเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปสองมือครับจับหัวกดลงนี้ นับสิบครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปนิ้วโป้งครับชี้ขึ้นมาครับแตะคางเลยแตะคางดันขึ้นให้ตึงให้ตึงเลยนับสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปสองมือชูขึ้นมาเลยจับไหล่ เหวี่ยงไปด้านหน้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปอีกรอบนึงจับไหล่เหมือนเดิมอยู่ด้านหลังนับสิบเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปสองมือจับเอว อ่าเท้าห่างเล็กน้อยนะครับหมุนไปทางซ้ายก่อนนะครับอ่าอย่าหมุนเร็วเกินไปนะเดี๋ยวเอวเคล็ดนะอ่านับสิบเอ้าหนึ่งหมุนไปสอง สามดีมากสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบดีมากจับเอวเหมือนเดิมหมุนไปทางขวานะสิบเอ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดีมากหกหมุนแรงๆเลยเจ็ด แปด เก้า สิบดีมากเลยต่อไปมือมาพร้อมสะบัดมือสะบัดมือเตะเท้าไปด้านหน้าเตะเท้าไปด้านหน้าเตะเท้าไปด้านเร็วๆเลยเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วซ้อมแล้วเร็วๆเร็วเตะเท้าไปด้านหน้าด้วยซอยเท้าซอยเท้า เก่งมากครับพร้อมนะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง ยัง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 ไม่ทำเลยนะครับรีบไปไหนเนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่งเร็วเร็วเร็วซอยเท้าด้วยเตะเท้าด้วยสองเร็วเร็วเร็วสาม สี่ ห้าเร็ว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 หก เจ็ด แปด เก้า เร็วเร็วเร็วสิบเก่งมากอีกรอบนึงนะครับให้เร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับพร้อมมือมาเตรียมตัว พร้อมนะ หนึ่ง สองสามเอาหนึ่งเร็ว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 สองเร็ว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 สอยเท้าด้วยสาม สี่เร็ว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 ห้าสอยเท้าด้วยหก เจ็ด แปดสอยเท้าด้วยสอยเท้าด้วยเก้า สิบเก่งมากนะครับตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเก่งมาก นะครับอ่าโอเค ตอนนี้นะครับเราพร้อมแล้วนะครับที่เราจะออกกำลังกายกันแล้วเนาะ นะครับอ่าเดี๋ยวมาสเตอร์ share screen แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาสเตอร์หาคลิปวิดีโอก่อน ครับ โอ้เอาซะร้อนเลยนะครับแม่ออกกำลังกายหน้าหนาวเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อนสักเท่าไหร่เนาะนะกำลังดีอากาศกำลังดีเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ เอ๊ะคลิปวิดีโอมาสเตอร์อยู่ว่า อ่าเจอแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับนักเรียน การวอล์กการอบอุ่นร่างกายเนี่ยก็คือการออกกำลังกายเหมือนกันช่วยได้หมดเลยนะครับช่วยได้หมดเลยนะครับนะพยายามนะครับ มีเวลาก็ออกกำลังกายทุกวันจะดีต่อสุขภาพมากนะครับอ่ะโอเคนั้นเดี๋ยวมาสเตอร์ต่อไปก็จะเกี่ยว นะมาอีกอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับมาสเตอร์ก็จะเปิดทุกครั้งเลยที่มานะครับอ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์ share screen แป๊บนึงนะครับ อ่า แป๊บนึงนะครับ เลยนะแป๊บนึงนะโอเค share screen ละ เวลาเราตื่นเช้ามามาสเตอร์ถึงบอกนะครับว่าอ่ามาถึงพับผ้าเลยถ้าเกิดเรานอนคนเดียวเนาะเราก็พับผ้าก่อนเลยเนาะนะครับช่วยพ่อแม่นะครับสองนั่นคือก็แปรงฟันนะครับแปรงฟันให้สะอาด
ต้องทำงานกับแม่อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับก็แปรงฟันก่อนได้ครับไม่เป็นไรครับเนาะแปรงฟันนิดนึง
หนูแปรงฟันแล้วครับ
อ่าเก่งมากเลยครับมาสเตอร์ก็แปรงฟันแล้วเหมือนกันคงไม่มีใครแปรงฟันไม่แปรงฟันเนาะ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็อาบน้ำด้วยเนาะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมัน
แม่แปรงให้
อ๋อครับดีเลยครับดีเลยนะจะ
แปรงเอง
ครับเก่งมากเลยครับอ่ะโอเคนั้นอย่างที่มาสเตอร์บอกก็คือก็พยายามรับประทานอาหารตอนเช้าด้วยเนาะเห็นไหมเขาจะมีนมนะครับดื่มนมแต่เช้านะครับ อ่าโอเค นะครับแล้วก็
ได้